ครับผม
นิยามโรงเรียนเกษตรกรในความหมายของพี่แมวณปัจจุบันนี้คืออะไร
ให้โรงเรียนเกษตรกรนี้เป็นสมบัติ เป็นสมบัติที่ว่า เป็นความรู้ให้กับลูกหลานได้สืบทอดต่อไปเพื่อการดำเนินชีวิตครับผม
โครงสร้างของโรงเรียนเกษตรกรของจังหวัดสงขลาเนี่ยหนึ่งเนี่ยโครงสร้างก็คือชุมชน นะครับเป็นหน่วยผลิตนะครับที่เขามีปัญหามีความต้องการที่จะยกระดับสองหน่วยที่สองก็คือหน่วยภาครัฐนะครับหรืออ่าเอกชนก็แล้วแต่ที่เข้ามาช่วยหนุนเสริมนะครับเราจะเข้ามาในรูปแบบของที่ปรึกษาเราไม่ได้เข้ามาในรูปแบบของการบรรยายเป็นหลักนะครับสามสิ่งที่เราอ่าองค์ประกอบหลักๆก็คือตัวชุมชน ต้องมีความเข้มแข็งแล้วก็ต้องจัดการชุมชนได้ด้วยตนเองนะครับนะครับพี่แมวพันปลื้มมั่งนี่วันนี้ทางพวกเรามาทำโรงเรียนโรงเรียนเกษตรกรนี่พี่แมวมีความพึงพอใจในระดับไหนครับ
พึงพอใจมากับเพราะว่าทำให้เกษตรกรของเรา ได้ เรียนรู้ถึงกระบวนการได้เรียนรู้ถึงวิธีการ ในการเพาะปลูก แล้วกระบวนการเรียนรู้ของเรานี้เราก็ได้นำหลักการจาก เจ้าหน้าที่ก็บวกกับการปฏิบัติการทำของเราใน ในประจำวันได้เอามารวมได้เอามารู้สิ่งไหนที่ไม่รู้ก็ได้รับ ความรู้จากเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาให้ข้อมูลชี้แนวทางเราจะส่งเสริมตรงไหนใครที่ไม่รู้จัก เช่นว่าโรคพืชโรคแมลงบางที่เรา เราทำไปเราไม่มีความ เราไม่มีความรู้ตรงนั้น จากที่ว่าเราไม่รู้ว่าเออนี่เป็นโรคอะไรแมลงอะไรเรากลับมาได้รู้เรากลับมาได้แก้ปัญหามีพ่อกับโดย ผู้นำของหมู่บ้านกับผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อ แล้วก็ตัวเกษตรกร ก็รับผิดชอบไปแต่ละด้าน
นะครับเราเห็นในเรื่องของการจัดการความรู้ซึ่งกันและกันเราเห็นในเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันอีกอย่างที่สำคัญที่สุดมื้อเที่ยง นะครับทุกคนถือปิ่นโตมาซึ่งเป็นภาพที่หายากมากเรา มีแนวทางในการขยายโรงเรียนเกษตรกรครอบคลุมทั้งสิบหกอำเภอ คาดหวังว่าในปีหน้าสงขลาเนี่ยก็จะมีโรงเรียนเกษตรกรครบทั้งสิบหกอำเภอ นะครับผมครับ
คุณลุงเป็นครูพืชผัก คุณป้าเป็นนักวิชาการ คุณตาถนัดบริหาร ลูกหลานจัดการเรื่องไอที เกษตรตำบลให้ความสะดวก เพิ่มพลังบวกสู่ไรนา โรงเรียนเกษตรเราก้าวหน้า บ่มเพาะปัญญาให้ชุมชน